เปิดการแสดงโขน เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โขนเป็นการแสดงอันเป็นนาฏกรรมชั้นสูงของไทย ประกอบด้วยศิลปะอันเป็นมรดกสำคัญของชาติหลายแขนง ได้แก่วรรณศิลป์ วิจิตรศิลป์ ดุริยางคศิลป์ และนาฏศิลป์ จึงนับได้ว่าโขนเป็นศิลปะทางการแสดงที่มีคุณค่าและมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมหลายรูปแบบของไทย แสดงถึงความเป็นประเทศที่มีอารยธรรมอันสูงส่ง สามารถอนุรักษ์และสืบทอดให้คงอยู่มาถึงปัจจุบัน โดยได้รับการอุปถัมภ์และเชิดชูจากสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งปรากฏเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน จากการแสดงโขนพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งแสดงเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สืบมานะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา ซึ่งเป็นศูนย์ประสานงานในการแสดงครั้งนี้นะครับ โดยได้รับความร่วมมือจากสำนักการสังคีต แล้วก็วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะครับ ที่ได้รวมพลังกับวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาในการจัดโขนเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้นะครับ ผมคิดว่าโขนนั้นก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับของประชาชนชาวไทยนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้โขนถือว่าเป็นศิลปะการแสดงขั้นสูงสุด แล้วก็ได้รับการยอมรับจากยูเนสโกนะครับ ถือว่าเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของวัฒนธรรมของมนุษยชาติ แสดงว่าได้รับการยอมรับต่อประชาคมโลกนะครับ มนุษย์ทุกท่านจะต้องชื่นชมกับโขน ฉะนั้นก็ต้องถือว่าเป็นมรดกวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่นะครับ ที่เราได้รักษาสืบทอดกันมา แล้วก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนจะต้องสืบทอดรักษาสืบสานการแสดงโขนต่อไปนะครับ เพื่อให้ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่แห่งความภาคภูมิใจของพี่น้องประชาชน ผมคิดว่าประเทศไทย